สาวรัสเซียค่ะแก้แค้นตะวันตกในการแข่งขันโอลิมปิก 2024 อย่างเจ็บแสบค่ะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมเรียกว่ามันเป็นเหตุการณ์ความไม่สงบมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ระหว่างรัสเซียพร้อมด้วยกับกองกำลังแบ่งแยกดินแดนที่สนับสนุนรัสเซียและยูเครนค่ะ เป็นเวลากว่า 10 ปีแล้วค่ะ ที่เหตุการณ์ความไม่สงบนี้เนี่ยถูกเริ่มต้นขึ้น โดยรัสเซียในเดือนกุมภาพันธ์ปีคศ 2014 และภายหลังจากการปฏิวัติแห่งศักดิ์ศรีของยูเครน แล้วก็จุดสำคัญค่ะในช่วงแรกไปที่สถานะของไครเมียและก็ดอนบัสนะคะ ซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับสากลว่าเป็นส่วนหนึ่งของยูเครน 8 ปีแรกของความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยรวมไปถึงที่รัสเซียเนี่ยได้ผนวกรวมแหลมไครเมียในปีคศ 2014 และสงครามในดอนบัสในปีคศ 2014 จนถึงปัจจุบันค่ะ ระหว่างยูเครนแล้วก็ฝ่ายแบ่งแยกดินแดนที่ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซีย ตลอดไปจนถึงอุบัติการณ์ทางเรือ สงครามไซเบอร์ แล้วก็ความตึงเครียดทางการเมืองตามมาด้วยการรวมตัวกันของกองทัพรัสเซียบนบริเวณชายแดนรัสเซียยูเครนตั้งแต่ช่วงปลายปีคศ 2021 ความขัดแย้งครั้งนี้ค่ะได้มีการขยายออกไปอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อรัสเซียนะคะเปิดฉากการรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปีคศ 2022 ค่ะโดยล่าสุดคุณผู้ชมเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคือมีข่าวออกมาว่าบทสรุปนะสุดยอดประชุมนาโต้ประสานเสียงสนับสนุนยูเครนต่อเนื่องการันตีนะจะมีการเดินหน้าไม่ถอยเพื่อพายูเครนเนี่ยเป็นสมาชิกในอนาคต พร้อมกับได้มีการอัดฉีดเงินสนับสนุน เป็นการเปิดหน่วยประสานงานความช่วยเหลือทางการทหารค่ะ แล้วก็ยังมีการย้ำเลยนะคะว่ารัสเซียเนี่ยยังคงเป็นภัยคุกคามโดยตรงที่สำคัญที่สุดโดยมีจีนเป็นผู้สนับสนุนนั่นเองค่ะและในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณผู้ชมต่างฝ่ายต่างแก้เผ็ดกันบนเวทีโลก ทั้งในด้านเงินตราด้านการค้า ล่าสุดนี้ก็เป็นการแก้เผ็ดสุดเจ็บแสบอีกครั้งหนึ่งของรัสเซียเลยนะคะ นักกีฬายิมนาสติกลีลาทีมชาติจีนค่ะ สร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองจากการแข่งขันยิมนาสติกลีลา ประเภททีมรวมอุปกรณ์เป็นครั้งแรกในการแข่งขันโอลิมปิกเกมปารีส 2024 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมอาจจะแบบสับสนนิดนึงนะคะ ว่ามันไปเกี่ยวกับรัสเซียยูเครนยังไงเดี๋ยวรอฟังนะคะและทีมชาติจีนเนี่ยทำคะแนนไปที่ 69.800 ในการสับเปลี่ยน 2 รอบ ทำคะแนน 36.950 ในอุปกรณ์ห่วง 5 อัน และทำคะแนน 32.850 ในอุปกรณ์ริบบิ้น 3 อัน พร้อมกับลูกบอล 2 ลูก ระหว่างการแข่งขันยิมนาสติกลีลาประเภททีมรวมอุปกรณ์ค่ะคือเพจคัดข่าวเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้มีการโพสต์นะจุดประเด็นเดือด หลังจากมีภาพค่ะโค้ชสาวรัสเซียยิ้มภาคภูมิใจนะคะกับผลงานการฝึกสอนนักกีฬาชาวจีน ที่เอาชนะทีมชาติอิสราเอลได้ โดยภาพนี้นะคุณผู้ชมถูกมองว่านี่มันเป็นการแก้เผ็ดสุดเจ็บแสบของสาวรัสเซียคนนี้หรือไม่นะคะ โดยโพสต์เนี่ยระบุบอกว่าสาวรัสเซียกับการแก้แค้นตะวันตกผ่านกีฬาโอลิมปิกค่ะแชมป์โอลิมปิกรัสเซีย 2 สมัยค่ะอนาสตาเซียบริสนิยุกนะคะเฝ้าดูหญิงสาวชาวจีนที่เธอฝึกสอนเนี่ยเอาชนะอิสราเอลแล้วก็คว้าเหรียญทองในการแข่งขันยิมนาสติกลีลากลุ่ม เธอนะคะเกิดที่เมืองซาโปริเซียประเทศยูเครนเมื่อปี 1994 โดยพ่อเนี่ยของเธอนะคะเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติยูเครนอิลยาบริสนิยุกค่ะ เธอเนี่ยยังเป็นยิมนาสติกลีลาเพียงคนเดียวในโลกด้วยนะคะที่คว้าเหรียญรางวัลได้ 3 เหรียญในการแข่งขันโอลิมปิก แต่หลังจากที่รัสเซียค่ะถูกแบนนะคะ เธอก็ได้หันมาเป็นโค้ชให้กับทีมชาติจีนตั้งแต่ปี 2022 แล้วก็ทำให้ทีมชาติจีนเนี่ยกลายเป็นแชมป์โอลิมปิกหนนี้ค่ะ ซึ่งความคิดเห็นของชาวเน็ตคุณผู้ชมก็วิจารณ์นะถึงการพาดหัวข่าวอย่างรุนแรง โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าพาดหัวข่าวแบบนี้เนี่ยเอามาโพสต์ได้ยังไงรู้ใจเธอหรือยังไงสัมภาษณ์เธอไหมหรอนะคะ แต่อีกมุมนึงเนี่ยก็มองว่าถ้ารัสเซียไม่โดนแบนเนี่ยโอลิมปิกปีนี้เนี่ยนะจีนต้องมีคู่แข่งที่น่ากลัวอย่างแน่นอน แต่ก็มีความคิดเห็นหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่แสดงความคิดเห็นเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียว เขาเนี่ยคอมเมนต์บอกว่าต้องขออภัยสำหรับความเข้าใจผิดในคำตอบก่อนหน้านี้ การที่รัสเซียเนี่ยถูกแบนจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก และการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติอื่นๆ ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลมาจากการที่รัสเซียทำสงครามกับยูเครนนะคะ ซึ่งเป็นเหตุให้หลายประเทศ และองค์กรกีฬาระหว่างประเทศเนี่ยออกมามาตรการตอบโต้ โดยห้ามนักกีฬารัสเซียแล้วก็เบลารุสเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันในฐานะตัวแทนของประเทศตนเอง แต่การที่อนาตาเซียบริสนียุกเนี่ยหันมาทำหน้าที่เป็นโค้ชให้กับทีมยิมนาสติกลีลาของจีน หลังจากที่รัสเซียถูกแบนอาจจะถูกมองว่าเนี่ยมันเป็นวิธีการที่เธอเนี่ยยังคงใช้ความสามารถของเธอในวงการกีฬาเพื่อแข่งขันในระดับสูง แล้วก็แม้ว่าจะไม่ได้ทำในนามของรัสเซียก็ตาม อีกทั้งเนี่ยเธอยังอาจจะแบบมีภาพสะท้อนให้เห็นนะถึงความพยายามในการแสดงความสามารถ แล้วก็ความยืดหยุ่นในสถานการณ์ที่มันยากลำบาก ซึ่งรัสเซียเองลงแข่งไม่ได้แต่เธอก็ยังมาเป็นโค้ชให้ทีมชาติอื่นได้ และซึ่งเรื่องนี้แหละมันอาจจะเป็นการแก้แค้นทางอ้อม ต่อการที่รัสเซียเนี่ยถูกแบนในเวทีระหว่างประเทศนั่นเองค่ะ